โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับผมกลับเข้าสู่รายการ XPLORER Cash Gaming ครับก็วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นเกมใหม่มากนะเป็นเกมบนเว็บนะครับชื่อเกมว่า vertix.io นะเป็นเกมตระกูล io เป็นแนวเดียวกับ Slither.io agar.io ประมาณนี้นะครับก็เป็นเกมบนเว็บเล่นฟรีนะครับใครจะเล่นเดี๋ยวผมแปะลิงก์เว็บไว้ให้ข้างใต้ description นะครับก็เกมนี้เป็นเกมแนวยิงปืนนะครับมุมมอง จากมุมสูงอะ top มันเรียกว่าอะไร top bird view ป่ะผมไม่แน่ใจนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปในเกมกันครับเกมนี้สามารถสมัคร ไอ ดี ไว้ได้นะแบบว่ามันจะ save อย่างอื่นให้แล้วเราลง mod เพิ่มได้นะ mod ก็คือแบบว่าเปลี่ยน map นะครับซึ่งผมไม่ชอบผมจะเล่นเป็น default นะครับก็พิมพ์ชื่อแล้วกด enter เกมเลยครับก็สามารถเปลี่ยนอาวุธได้กด อ๋อเออลืมบอกไปขอบอกก่อนว่าเกมนี้มันจะมีหลายโหมดนะครับ Zombie War Sniper แบบอันนี้โหมดที่ผมเล่นจะเป็นโหมดยิงปืนแบบว่า rocket หรือปืนจรวดนะครับก็โอเคเนี่ยเห็นป่ะมันเลือกโหมดได้แล้วก็ ก็ยิงศัตรูครับแล้วมันจะมียาให้เก็บเนี่ยอย่างเงี้ยโอเคผมฆ่าได้หนึ่งละ ฆ่าได้หนึ่งครับนะเก่งนะเป็นไงแล้วมันจะมี leaderboard อยู่ทางขวามือบนนะครับนี่ โอ้ยตูตายเลยก็โหมดนี้มันเป็นเอ่อ โหมดนี้มันเป็นอะไรฟะ เดี๋ยวนะมันไม่มีเสียงป้ารู้สึกว่า รู้สึกเกมนี้จะไม่มีเสียงนะครับรู้สึกว่าเอ้ยพูดไปแล้วก็อันนี้เป็น Rocket Mode คือจะมีปืนเดียวนะครับซึ่งบอกเลยว่ามีหลายโหมดมากแล้วก็มันจะผัดคนโหวตกันนะครับแบบว่าคนโหวตอะไรอันนี้อันนี้แล้วก็เอาที่โหวตมากที่สุดนะครับแล้วก็มีทั้งแบบทีมแล้วก็แบบเดี่ยวซึ่งอันนี้มันเป็นแบบเดี่ยวนะถ้าผมจำไม่ผิดออกตายเองเลยตู ก็ตายหนึ่งทีก็กดใหม่นะครับอย่างนี้ ping อยู่ที่ทางนี้จะเป็น ping นะครับกับ เอฟ พี เอส บอกด้วย ตายดิเออเป็นไง เอ้ากดผิดกดผิดอีกตูตอนนี้สกอร์เราสอง สองร้อยกว่านะครับนี่ได้หนึ่ง ได้หนึ่งบัลล่ะเออเราขึ้นที่สี่แล้วครับ เราต้องไปเก็บก่อนโอเคอุ้ย โอเค double kill ไป triple kill ไปอ้าวเราตายครับผม ไปครับผมก็เดี๋ยวเราจะเล่นสัก map สอง map แล้วกันนะเป็นรีวิวเกมมินิเกมเล็กๆน้อยๆนะเล่นคลายเครียดได้นะครับสนุกดี มันมันมันนะมันดูเหมือนจะไม่มันแต่มันก็มันนะยิ่งโหมด Sniper War นะผมนี่โคตรเซียนเลยไม่ตายได้ไงฟะโอเคตายแล้วจ้า อุ้ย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 มึงลุมนี่หว่า ลงมาก็ตายดิเอ้าโดนฆ่าครับผม เดี๋ยวนะ เออแล้วมันจะมีโหมดยึดธงด้วยนะครับก็บอกโหมดว่าเฉยๆ ฮึบยิงอย่างนี้ไม่เห็นด้วยเป็นไงเราจะขึ้นที่หนึ่งให้ได้ ผมเป็นที่หนึ่งเรื่องการ ยืนนิ่งทำเตี่ยอะไรเราเป็นที่หนึ่งเรื่อง เอฟ พี เอส อยู่แล้วผม ไม่มีใครสู้ได้อ้าวยืนนิ่ง โอ้ย ยิงตัวเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆแบบเล่นลองเล่นแบบว่าไม่ได้ login แล้วนะครับก็ ลองสมัครนะครับสมัครแล้วก็มันจะ save ปืนปืนอะไรพวกนี้ให้นะผมคิวไปเก้าเนี่ยมันจะมีให้เลือกนะครับซึ่งผมชอบเป็นเอ่อ Zone War แล้วกันเป็นยึดพื้นที่นะครับ ก็ถือว่าสนุกอยู่สนุกอยู่ นะครับยึดพื้นที่ ทีนี้ก็เป็นโซน war นะมาแล้วก็คือยึดพื้นที่นั่นเองเนี่ยเราต้องมาเนี่ยเราต้องปกป้องไม่ใช่ปกป้องนี่ผมต้องพูดว่าอะไรวะ มันเปลี่ยนปืนยังไงฟะ เอาเปลี่ยนปืนได้ด้วยการเลื่อน scroll เมาส์นะอ่ะผมลืม เราต้องไปอ่ามันจะมีธงใช่ไหมครับเราต้องวิ่งเข้าไปในฐานอีกฝ่ายนะเนี่ยเราต้องฆ่าแล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องวิ่งเข้าไปในฐานอีกฝ่ายด้วยเช่นอย่างนี้นะครับผมได้แต้มแล้วนะครับผม แต่เลือดมันจะไม่ดีนะมันไม่ดีตรงนี้แหละมันไม่รีเนี่ยอ่าอันนี้เป็นสองสองนะอู้ยตายเลยตูมันมีกี่คนฟะ อันนี้ผมยังไม่ได้สมัครนะครับเดี๋ยวไว้จะสมัครผมจริงสมัครไว้นานแล้วแต่ผมลืมไปเราจะไปเข้าฐานที่ฝ่ายกัน go let's go มันจะอ่าที่การเล่นที่ดีควรจะมีคนเฝ้าสักคนหนึ่งนั่นอย่างเงี้ยเราได้เข้าหนึ่งทีก็จะได้หนึ่งร้อย point นะฮะเอ้ยเพื่อนอ๋อเพื่อนเราตกใจหมด อ้าวเข้าฟรีเข้าฟรีเราเข้าฟรีเจ้า เนี่ย มันถ้าผัดกันการผัดกันเข้านะครับอย่างเงี้ย ตายดิเอาเราตายก่อนที่จะได้เข้านะ แต่ข้อเสียคือมันต้องกด enter เกมเรื่อยๆนะผมไม่ชอบก็ตรงนี้แหละ โอเคตายไปตายไปเข้าฟรีครับเข้าฟรีอ๋ออ๋อมันไงเล่า เดี๋ยวนะผมรีกระสุนก่อน โอเค อุ้ยโอเคตายตาย โอเคเราตายนะเราเพื่อนเราก็จะคิวต่อตุ้ยเพื่อนเราไม่ฆ่าด้วยนี่ไงคะแนนอยู่ทางซ้ายนะถ้าคะแนนเราเต็มเมื่อไหร่เราก็ชนะในโหมดนี้ไปครับผมเอ้าฟรีเข้าแล้วเจ้า เฮ้ยเฮ้ยเอ้าโอ้โหยิงเพื่อนละโอเคเราได้ร้อย point เรื่อยๆครับมันไม่กันนะ รู้สึกจะเป็นสามต่อสามไหมเนี่ยผัดกันเข้าเลยนะเนี่ย <laughs> อันนี้มันไม่กันแล้วก็เข้าฟรีครับเราเป็นสายเนียนอยู่แล้วนะครับไอ้กลายเป็นไก่ไก่ไก่ครับผมเนี่ยเราจะชนะขาดเลยรู้สึก เดี๋ยวผมจะเล่นสามโหมดให้ดูแล้วกันเพราะว่าจะได้รู้ว่ามันมีโหมดอะไรบ้างให้เล่นนะชนะแล้วเย่เร็วจังเลยโหมดนี้ จี จี ครับผมก็พิมพ์ จี จี ตามมารยาทไป โอเคหิวน้ำกินน้ำก่อนนี่เอาโหมด Duck Hunt แล้วกันล่าเป็ดนะครับ โอ้ย โอเค ก็มันจะมีคนหนึงเป็นนายพรานแล้วเราเป็นเป็ดนะ เป็ดรู้สึกว่าจะต้อง นั่นป่ะโจมตีใกล้ๆนะครับใช่ปะนี่ไงเป็ดชนะนะครับ <laughs> ลุมจิกลุมจิกจะมีคนนึงเป็นเป็ดเอ่อมีคนนึงเป็นนายพรานแล้วผู้เล่นที่เหลือก็จะเป็นเป็ดนะครับ เอาเป็น hard point แล้วกันเราจะเล่นแบบว่า หลายๆแบบนะครับจะได้ท่านผู้ชมจะได้รู้ <laughs> แต่เกมมันจบเร็วไปสามารถโหวตให้ด้วยนะเนี่ยโหวตได้แต่ที่ผมเล่นสมัยก่อนอุ้ยกดผิดที่ผมเล่นสมัยก่อนมันยังโหวตไม่ได้นะครับ โอเค let's go อ๋อ hard point คือยึดตรงกลางจำได้แล้ว hard point คือต้องยึดจุดตรงกลางนะครับ แล้วเป็ดนี่คืออะไรฟะ map ดูเราได้ทางซ้ายนะเนี่ยเราก็ต้องไปยึดนะครับมันไม่มีคนยึดเราก็ยึดฟรีดีครับ มาแล้วจากข้างบนจากข้างบนยิงไปนี่ kill assist ครับผม เราต้องยึด point ให้ได้ยึด point เรื่อยๆยิ่งยืนนานก็เหมือนหมด payload ใน Paladins นะเผื่อใครเอ้ยเออโอ้โหไก่แม่ง อ๋อไก่รู้สึกจะเป็น skin นะไก่เป็นสไก่นี้เป็น skin นะครับ ยึดได้แล้ว อยู่ฟรีเจ้า ยิงไป ยิงไก่ไป เออ สวยงาม ข้างล่างมา ยิงไปก่อน ยิงดักไว้ ยิงดักดิ ลืมบอกว่าปืนไอ้ปืนนี้มันเด้งได้นะครับ ยิงพื้นอ่ะก็กระเด้ง เด้งไปได้ เช่น reload ก่อน อย่างนี้ครับผม reload กัน โอ้ย โอ้ย ไปฆ่ามันไปฆ่ามันเพื่อน กายฆ่ามันโอเค สวยงามครับ ยึด point จ้า เราเป็นสายยึด point นะครับ ตอนนี้ก็หันดูรอบๆได้ หมุนมุมกล้องได้นะครับ แต่ได้ไม่เยอะนะ นี่มันลุมป่าวะเนี่ย สี่ หนึ่ง เลยเหรอ What the fuck แล้วมันจะเอาอะไรสู้ล่ะ เพื่อนๆเราลุมลุมสกรรมเขาอะใช่ป่ะ รู้สึกจะเป็น สี่ หนึ่ง นะ ดู scoreboard ยังไงฟะ ผมอยากย้ายทีมแต่มันย้ายไม่ได้นะเนี่ย อ่า มาแล้วครับเป็น สี่ สอง เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ สี่ หนึ่ง ดิ สาม หนึ่ง พูดผิด ชนะมั้งเนี่ย โดดไม่มันเลย จี จี จ้า เราเป็นสายยืน point ครับ แล้วก็ยืนให้นานที่สุดครับผม เอาลงมาก็โดนยิงดิ เอ้ย นี่เป็นปืนไฟนะครับ เออ แล้วบอก มีนักปืน sniper นู่นนั่นนี่เยอะแยะเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีปืนแค่สองอย่างนะ แต่ถ้าอยากจะเก่งต้องเล่นเก็บเวลแล้วก็เก็บตังค์ซื้อไม่ก็เติมไปนะครับ ต่อไปเป็นโหมด boss hunt อ่ะ boss hunt เราไม่ได้เล่น boss hunt เลยครับผม ไปไปเล่น boss hunt กัน เราตอนนี้เราก็รอสักครู่หนึ่งสักครู่ ก็ go ครับ มันจะมีคนหนึงเป็นบอสนะ แล้วเราต้องช่วยกันฆ่าบอสนะครับ ไหนบอส บอสเกิดยัง อ้าว มีสองคนก็ โอ้ fuck คือตอนนี้ไม่มี อ่า มีสามคนแล้ว ไปฆ่าบอสกัน บอสตายซะ ถ้าเราโดนบอสยิงทีเดียวเราเราเรามีโอกาสตายได้เลยนะครับ เช่นอย่างเงี้ย ผมเกือบตายแล้ว ต้องช่วยกันฆ่าบอส อ้าว สามัคคีคือพลังครับเนี่ย คนมาเยอะแล้ว บอสจะเล่นยากขึ้น เมื่อกี้มันมีสองคนนะครับ ไหนบอสอยู่ไหนฟะ บอสอยู่ไหนอะอันนี้บอสอยู่นี่ครับผม เราจะไปยิงมัน โอ๊ยไม่โดน ยิงดัก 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 reload ก่อน reload ก่อน ยิงยิงบอส ยิงบอส ขึ้นยิงบอสดิ ยิงบอสเนี่ยครับ มันจะเยอะมาก แล้วบอสก็จะขี้แตกตายไปนั่นเอง โอเค เราจะลุมบอสครับผม ลุมบอส ลุมบอส โอ้ย ตูโดนแน่ เอ้ย จะจุก จุกมาเตอร์ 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 ยิงอีก หุ้ย จุกมาเตอร์ อ้าวอดจุกไม่ได้ แต่บอสใกล้ตายแล้วเรายังมีหวังอยู่ครับ อ๋อห้าห้าอย่างนี้คือเลเวลนะ ซึ่งถ้าจะมีเลเวลต้องสมัคร ไอ ดี ก่อน ซึ่งผมไม่ได้สมัครก็เลยไม่มีเลเวลนะ บอส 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 บอสจะตายแล้ว เราเป็นคนฆ่าบอสครับ แจ่มแมวมากๆ ว้าว เอ่อ เนี่ย Sniper War นี่สนุก ผมชอบ นะครับ ดูได้เลยก็เดี๋ยวจบจากนี้ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วก็เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆสำหรับเกม Vertix.io นะครับเล่นกันได้เลยสนุกด้วย sniper นี่จะเป็นเกมนี้มันไม่มีเล็งนะครับเป็นการยิงแต่ sniper คือนัดเดียวตายนะครับ อย่างเงี้ยนัดเดียวตายอ้าวอย่างนี้คือยิงพร้อมกันนะครับผมไอ้นั่นรอดไม่มีอะไรเลยหาคนแล้วก็ยิงแค่นั้นเองครับ ยิงไกลๆได้นะ sniper นะครับ แต่เราไม่เจอใครเลยนะครับเป็นโหมดเดี่ยวอันนี้โหมดเดี่ยว อยู่ข้างหลังเรามีหนึ่งตัว ไปไหนแล้วล่ะ อุ้ยโอ้โหไม่โดน โอเคได้ละ rank up เนี่ย rank เราสามนะเจ้าเนี่ยผมโคตรแม่นเลยอะไรมาสู้กับผมล่ะ อย่ามาอย่ามาอย่ามาพร่ำเพรื่อนะอย่ามาพร่ำเพรื่อนะ Shut down baby Shut down baby อ่ะเนี่ยครับ sniper ยืนรอจะได้เปรียบมากซึ่งมันอยู่ตรงนี้จะยิงตรงๆไปนะเราน่าจะได้นะจริงด้วยยิงตรงๆไปก็ได้ครับเราต้องขึ้นที่หนึ่งให้ได้ก่อนปิดคลิปโชว์โหดหน่อย โชว์โหดให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อย โชว์โหดหน่อยเจ้า อันนี้ใครกดก่อนใครมือไวได้เปรียบนะนะครับ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ขึ้นมาดิโอ๊ยโอ๊ยว้า มันยืนขวางเมื่อกี้เราซ้ายขวาเราโดนปิดตายแล้วก็ต้องยอมมอบไปครับ เจอไหมเจอไหมศัตรู ขอแจมหน่อยเจ้า ขอ มันคิวเราก่อนนะครับไม่เป็นไรเราขึ้นที่หนึ่งละเรา easy easy peasy ไป เสียดายหรือว่าเสียงผมมันไปบังคับปิดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่ง ลงมาดิลงมาดิอุ้ยโอ้โหวัดโอ้โหแม่ง เนี่ยตามมายิงผมได้อีกนะครับ เรียบร้อยไป เรียบร้อยไปอุ้ยอุ้ย ไอ้หมาหมูนี่ว่าไม่ใช่หมาหมูดิเขาเรียกว่าสามัคคีคือพลังนะครับ <laughs> สามัคคีคือพลังนะเจ้า ชนะจ้าโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการ แคสเกมคร่าวๆกับ Vertix.io นะครับนี่ที่หนึ่งเป็นไง คิว สิบ จี จี จ้าก็ยังไงฝากกดติดตามไปด้วยนะใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็ฝากด้วยครับผมก็วันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกันถึงส่วนนี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ